ครับผมใช้ข้าวคั่วเพิ่มไปนิดนึงบ่หลาย ข้าวคั่วเพิ่มไม่เยอะ แต่ไอ้เจ้านี่ต้องเจอ ใส่เพิ่มอีกซ้อนหนึ่งครับ สายโหดได้ครับเด้ อีกซ้อนหนึ่งก็เป็นยังไง แดงเดือด ศึกวันแดงเดือด
ถุงขยะบ่มีติ
แดงเดือดของแท้พี่น้องแดงเดือดของแท้ ลอยเลยครับ น้ำจิ้มเนื้อวัว บีเทียมมันล่ะครับ ใส่ ใส่เข้าไปใส่ไป แล้วก็ น้ำปลา จัดทุกรส ชูรส เหมือนไอ้นี่จัดบ่ได้จัดบ่ได้จัดบ่ได้สุรสจัดบ่ได้จัดบ่ได้ อืม โอ้ย อืมเป็นจะแซ่บเลยเนาะ อืมจะแซ่บเลยเนาะ อืม อืมอ่า อืม อืม ซิมกับพี่น้องซิม ซิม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  อ๋อ อืม อร่อย เฮ็ดให้พี่น้อง อยากน้ำครับ สำหรับคลิปนี้ บ่าวสันขอจบคลิป ไว้แต่เพียงเท่านี้ ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย